สวัสดีค่ะ ป้าพรเองค่ะ วันนี้ป้าพรที่มาทำฮูเท กับความสนุกมากมาย ใน mahachai Channel เย้
ฮูแชคืออะไรครับป้าพร
คือสลัดผักปักใต้ค่ะ
Okay.
มันเป็นยังไงครับ
มันก็จะเป็นอาหารกินแรงของชาวจีนฮกเกี้ยน ก็คือเมื่อสลัดอันเละ
อ๋อ มันคล้ายๆสลัดนะครับ
หรือว่าผักบุ้งไต่ราวที่คนสุราษฎร์เขาเรียกกัน
อืม
สงขลาเรียกเต้าคั่ว
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอีกทีนะครับ ผมก็ยังนึกไม่ออก โอเค เรามาดูวัตถุดิบที่ต้องเตรียมกันเลย
นี่ก็จะเป็นฮูแช้สูตรของป้าพรเองค่ะ ก็จะมี มีหุ่นตากวาง บังกวน ผักกาดห้อมหรือผักกาดแก้ว แตงกวา แครอท เต้ากัว เทาแง ถั่วฟักยาว ไข่ไก่ หอมแดง และที่สำคัญผักบุ้ง ส่วนน้ำจิ้มก็จะมี ถั่ว พริกแห้ง น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ น้ำส้มสายชู น้ำมะขามเปียก กระเทียม เกลือ
โอ้โห ส่วนผสมเยอะมากเลยนะครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมหากินยาก เพราะเครื่องมันเยอะนั่นเอง
โอเค ป้าพรก็จีลืมทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องคว้านบางกวนก่อน
อันนี้บังก้วนนี่ก็คือ มันแก้วนะครับ ภาษากลาง ภาษาใต้พังงาภูเก็ตเขาจะเรียกบังก้วน
เราก็จีซอยให้บางๆ
เป็นแบบไหนครับป้าพร
เป็นแบบเฟรนช์ฟราย
โอเค บังก้วนเราก็ขวานให้เป็นเป็นยาวๆเหมือนเส้น มันฝรั่งทอดหรือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง
ต่อไปแครอทปอกเปลือก แล้วก็ขวานยาวๆ
แครอทก็ทำเหมือนกันนะครับ สูตรป้าพร
ปอกเปลือกปอกเปลือก ต่อไป แตงกวาไม่ต้องปอกเปลือกเอาทรายออก เอาทรายออก แล้วก็คว้าน
โอเค แล้วก็หั่นยาวๆแบบนี้นะครับ หั่นบางๆยิ่งดี
เราก็จะเจียวหอมแดงไว้ แล้วเราก็จะเอาเถากั่วไปทอดกันเลย เอาเถากั่วไปทอดเลย
ว้าว เราก็เอาเต้าหู้ก้อนนะครับ หรือว่าเต้ากั่วลงไปทอด น้ำมันอ่อนนะครับ ทอดพอกรอบ โอเค
เมื่อเราทอดเถากั่วเสร็จแล้ว เราก็จีพักไว้ก่อน แล้วเราก็จีเอามีหุ้นลงไปทอด นี่นะคะ เราก็จะเอามีหุ้นจ้าในทุ่งมานะคะ ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เราก็จะทอดเลยค่ะ
โอเค
อืม
นี่นะครับ ความแตกต่างระหว่างสงขลากับของภูเก็ตก็คือ ขอเราเอาหมี่หุ้นไปทอดนะ แต่ถ้าทางสงขลาเขาก็จะเอาไปลวกเฉยๆ ทอดให้เหลืองกรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ป้าพรก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเยอะ
พอเราทอดมีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปคั่วถั่วกันก่อน
ก็เป็นถั่วลิสงนะครับ สูตรป้าพรก็จะมาคั่วถั่วเองนะครับ ให้หอม คั่วถั่วแล้วเดี๋ยวก็จะมาตำหยาบๆนะครับ นี่คือหมี่ที่ทอดเมื่อกี้
ระหว่างคั่วถั่ว เราก็จะมาคว้าน เต้ากั่วที่เราทอดไว้กันเลย
อันนี้ก็คือเต้าหู้เหลืองที่เราทอดเมื่อกี้นะครับ
อืม
นี่ทอดกรอบมันก็จะหอมๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอคำนะครับ นี่หั่นแบบป้าพรหั่นอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวส่วนผสมครบ เราก็จะมาเริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อน
โอเค เมื่อทำเครื่องเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ
นี่นะครับ ของที่เตรียมมาเมื่อกี้ โอ้โห มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมเริ่มหากินยากนะครับ เพราะว่ามันยุ่งยากในการเตรียมของนั่นเอง สูตรดั้งเดิมเขาจะมีหมึกกรอบอีกด้วยนะครับ แต่ว่าของสูตรป้าพรก็จะมีเท่านี้นะ โอเค น้ำจิ้มมีอะไรบ้างครับป้าพร
น้ำจิ้มก็จะมีอยู่หลักๆสี่รส
โอเค
ก็จะมีรสเปรี้ยว รสเค็ม รสเผ็ด รสหวาน รสเปรี้ยวก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำส้มสายชู รสเค็มก็จะมีเกลือ รสเผ็ดก็จะมีพริกแห้งกับกระเทียม รสหวานก็จะมีน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย
โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย
เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป น้ำตาลทรายชู เกลือ กระเทียม น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกแห้ง
ก็รสชาติจะไม่เผ็ดนำนะครับ เราจะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับ แต่นี้ของสูตรน้องชมก็จะเป็นพริกลักษณะนี้ ว้าว
ก็จีปั้นให้เนียนจิกๆเลย
หรือว่าใครจะตำก็ได้นะครับ
เย้นี่นะคะปั่นเสร็จแล้วมันก็จะเป็นพันน
โอ้โห
ี้
แดงสวยมากเลยนะครับ จะสวยไม่สวยอยู่ที่พริกแห้งนะ
แล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟ
แล้วเราก็เอาไปเคี่ยวบนไฟนะครับ อือหือ สีสวยมากเลยของป้าพร
นะ แล้วก็เดียว เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดนิดหน่อยเพื่อความเหนียวนุ่ม นี่นะคะแล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดนิดหน่อย
อืม ใส่ไปทำไมครับป้าพร
ใส่ลงไปเพื่อความเหนียวนุ่ม ของ น้ำจิ้มไข่ที่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่นี่สูตรฉัน
โอเคนะครับ เพิ่มความเหนียวให้ น้ำจิ้มนั่นเอง แล้วเราก็ปรุงรสอีกทีนะครับ ตามใจชอบ
ฮูแชฮูแช ชามสามบาทเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา ฮูแชฮูแช ถ้วยสามบาทเรียกเข้ามา
โอเค เสร็จแล้วนะครับ ฮูแช่ภูเก็ต หรือว่าเต้าคั่ว หรือว่าผักบุ้งไตลาว แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ภูเก็ตเรียก
ฮูแช
นี่ป้าพรก็จะมาเริ่มขายแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วย
วิ่ง
เอาหมี่หุ้นที่เราทอดนะครับ ตั้งตรงกลางก่อนนะครับ เล็กน้อย น่ากินมากนะครับ หมี่ก็หอม แล้วก็ตามด้วยผักที่เรามีนะครับ ก็จะเป็น
ผักกาดแก้ว
ก็จะเป็นผักกาดแก้วนะครับ แล้วก็ผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวกที่เราไป หั่นเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี บั้งก้วนลวก หรือว่ามันแก้ว แล้วก็ใส่ แตงกวาที่เราหั่นนะครับ แล้วก็ เต้าหู้ทอด อือหือ มันก็คือเทศกาลเจดีๆนั่นเอง แครอทซอย ถั่วฝักยาวหั่น เต่าแงหรือว่าถั่วงอกลวก แล้วก็กระเทียมเจียว ใส่ไข่ไก่นะครับ ต้ม นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะโรยด้วยถั่ว โรยด้วยหอมเจียว นี่นะครับ วิธีการขาย บางสูตรเขาก็จะใส่ในน้ำจิ้มนะครับ อืม แล้วก็จะโรยหน้าด้วยน้ำจิ้ม อื้อหือ เป็นอาหารกินเล่นของชาวภูเก็ตนะครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวพังงาภูเก็ต ลองสั่งทานดูนะครับ วัฒนธรรมด้านอาหารของจีนฮกเกี้ยน นี่ พร้อมเสิร์ฟ
เสร็จแล้วนะคะ ฮูแช้ สูตรของประพรเองค่ะ
โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ ถ้วยละสามบาท สามบาท นี่ มันก็คือสลัดผักปักษ์ใต้นะครับ หรือว่าฮูแช้ ความอร่อยมันอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มต้องมีสี่รสชาติ มีรสชาติอะไรบ้างครับป้าพร
มีรสชาติเค็ม เปรี้ยว เผ็ด หวาน
อืมก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่หลักๆต้องมีสี่รสชาตินะครับ ถึงจะอร่อย และก็ของภูเก็ตจะเป็นหมี่กรอบนะครับ ก็คือเอาหมี่หุ้นไปทอด นี่อย่างนี้ หรือว่าถ้าเป็น อ่า สงขลาหาดใหญ่นี่เขาก็จะใช้เป็นหมี่ลวกนะครับ เป็นเส้นหมี่ขาวลวก ส่วนฝั่งสุราษฎร์เขาก็จะใส่เลือดหมู ใส่หนังหมู ใส่กุ้งทอดกรอบนะครับ นี่ วัฒนธรรมการกินก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็จะเพี้ยนไปตามภูมิลำเนาแถวๆนั้น อืม หลักๆก็คือเป็นอาหารสไตล์จีนฮกเกี้ยนนั่นเอง
โกจองโกจองฮูแช้เสร็จแล้วมากินได้เลย
ว้าวว้าวหนาร้อย ไป ไปกินกันเลย
โอเค เราจะชิมให้ท่านผู้ชมดูกันเลย โอเค เราจะมาเริ่มกินกันเลย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวป้าพรจะสาธิตให้ดูวิธีการกิน
เราก็จะเอาทุกอย่างมาคลุกให้เข้ากัน
อืม นี่นะ แล้วก็เริ่มเอาทุกอย่าง คลุกผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่ หอมกระเทียมเจียวด้วยนะครับ มันก็คือสลัดผักดีๆนี่เอง
พอเราคลุกเข้ากันแล้วก็จิราดหรือไม่ก็เทน้ำจิ้มลงไป
อืม นี่นะครับ ของโกจองก็ราดลงไปเลย โอ้โห แล้วก็คลุกอีกทีนะครับ แล้วก็ลองชิม อืม นี่ในน้ำจิ้มก็จะมีถั่วคั่วด้วยนะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับป้าพร เดี๋ยวก็อธิบายให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม อร่อยอร่อยสดชื่น
อืม
รสชาติมันก็จะ หวานหวานเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเบาๆ
อืม
แล้วก็สดชื่น
มันก็ลักษณะคล้ายๆกับสลัดผักนั่นเองนะครับ แต่มันจะแตกต่างอยู่ที่น้ำจิ้มนั่นเอง เมนูนี้เป็นเมนู ลดความอ้วนนะครับ กินบ่อยๆก็ เก่งมากเลยนะครับ สองคนกินผักกันอย่างอร่อยกันเลย อือหือ ไม่รู้อร่อยหรือหิวนะครับ มันก็จะ หวานๆเผ็ดๆ แล้วก็ตัดกับบะหมี่กรอบนะครับ บะหมี่กรอบก็จะให้ ความกรอบตัดกับรสชาติผักนะครับ อืม สืบต่อความเป็นพังงาภูเก็ตไปอีกรุ่นนะครับ ต่อไปน้องชมหรือว่าป้าพรก็จะทำเป็นแล้วนะครับ ทำขายเลยไหม อืม โอเคเก่งมากนะครับ จะหมดจานแล้ว ในท้องตลาดก็ค่อนข้างจะหากินยากแล้วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากในการเตรียม มันก็เริ่มหายาก อืม หมดจานเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยกินต่อนะครับ ปิดคลิปได้เลย
โอเคนะคะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันแล้วนะคะว่าฮูแชร์นั้นคืออะไรนะคะ
โอเค
ก็หวังว่าคงจะไม่ยากกันนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าพรขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าป้าพรจะมาทำเมนูอะไรฝากติดตามป้าพรด้วยนะคะ
และก็ฝากติดตามช่อง mahachai Channel คลิปใหม่จะลงทุกวันจันทร์และวันพฤหัส
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ